สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้มากินข้าวเที่ยงคือเก่าห่างหายไปหลายมื้อ เพราะว่าติดภารกิจเด้อครับเด้อ วันนี้หิวข้าวมาก
บ่ขอแตงโม
เสียงไอเสียงจาม ทั้งติดตามข่าวแตงโมทั้งโอยทุนแนวเขาเจ้าตกน้ำก็กำลังนำหา อยู่ที่ไหนนะครับเขาตกน้ำอยู่ที่ไหน
อุบล
ทุกคนกินข้าวยังครับ ได้อะไรกินวันนี้มนุษย์ออฟฟิศมากินข้าวคือเก่ามื้อนี้ได้อ่อมบักหลอยเด้อนี่อ่อมบักหลอย กับตำแตงกินแต่หอยได้อมื้อนี้ขาน้อยเอ่ยอ่อมบักหลอยอ่อมบักหลอยมื้อนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นแน่นิดหน่อยนะครับครึมๆช่วงนี้ทั้งสงครามรัสเซียยูเครนทั้งข่าวคนตกน้ำทั้งข่าวหลายข่าวบ้านเมืองเรามันแปลกไปละมันมีแต่แนวแปลกๆเนาะครับเนาะก็บ่เป็นหยังปรับตัวตามสภาพ
ยูเครนรัสเซียยังไม่ชนะได้ไงมันมี นิวเคลียร์ตั้งเยอะตั้งแต่
การวิเคราะห์ข่าวของเราเราก็ต้องเสพอย่างมีสติเด้อครับเด้อฟังหูไว้หูบางเที่ยมันก็เป็นข่าวปลอม
พี่ชอบยูเครน
บางเที่ยมันก็เป็นข่าวปลอมเราก็ต้องเสพอย่างระมัดระวังเด้อครับเด้อ
ชอบ
อันนี้คืออ่อมบักหอยเด้อครับมันเดี๋ยวบ่ค่อยเห็นปานใดเดี๋ยวมันจะหกอีกเดี๋ยวผมหาวิธีก่อน
น้องผมอยู่นอนโรงพยาบาลอะเตียงข้างๆอะหมอบอกห้ามกินหมูกรอบตลอดชีวิตเลย
เป็นหยังล่ะครับ
ที่เป็นโควิดอะน้องมัน
เป็นโควิดบ่ครับ
เอาเตียงข้าง
โอ้โควิดก็มาครับโอ้ผมย้านกินข้าวบ่ลงแล้วบัดนี้
ได้เว้ย
โอ้ย้านย้านย้านโควิดบ่ย้านดอกแต่โคอยู่บ้านก็กินมาแล้ว
จบเลยอิสลาม
ไอ้เกฟมันเล่นเมื่อกี้ใส่ผมเมื่อกี้นี้
กิน
ไอ้เกฟ
อืมแซ่บนัวคือเก่า
จริงเหรอ
ข้าวยัง
อะ
กินข้าวยัง
ยังค่ะยังไม่มา
ไม่บอก
หาที่นอนหาอยู่
แซ่บนัวคือเก่ามนุษย์ออฟฟิศเด้อครับเด้อพักเที่ยง
กินขนมปังกันไหม
นอนเนี่ย
เราจะเริ่มกินสักนิดหนึ่งไหม
เฮีย
หิวแล้วอ่ะ
ไปไหนซื้ออะไร
ไม่อิ่มเลยอ่ะ
ไปซื้อสิไป
ไปนะเซเว่นต่อนะ ไปสา
อาจสิมีหลายอย่างหลายแนวเด้อครับเด้อ
เอาไปที่เดี๋ยวเติมไปนี่เลยไปเลยไปรอบนี้ถล่มเลย เมื่อกี้เอาไปน้อยไปหน่อย
พี่ดาไปงม
โดนสั่งไปสั่งมา
ไปงมหาแตงโม
หืม
บอกพี่ดา
ตังกับแตงโม
อืม ทราย
วันนี้ไม่กินแตงโม
เพราะฉะนั้น
ทรายก็ไปเรียกเพื่อนทรายบอก
ชีวิตคนมันบ่แน่นอนเด้อครับก็ต้องทำทุกวันให้ดีที่สุดอะเนาะ
เออร้านนี้ว่าออมหอยแซ่บ
มื้อนี้เป็นผีมื้ออื่นเป็นคนมันก็บ่แน่นอนปานใดก็ตามของเขาเจ้าดอกเรามากินข้าวเรานี่อื้อหือบักหอยบักหอย
แซ่บเนาะบอกหอยลาย
เอาถุงมาใส่เปียก หิวข้าวแรงมื้อนี้ เป็นครึ้มๆหลายมื้อ โควิดก็ระบาดหนัก ให้พากันระมัดระวัง กินข้าวถ้าแยกกันกินได้ก็ดี
ยูทูบเบอร์จะถ่ายไหม เราไม่ขึ้น
กินไผกินมัน
ตอนไปเที่ยวสิถ่ายบ่ยูทูบเบอร์
หือ อืม <chuckles>
เสียงอยู่บ่ค่อย สุด
ขนมหลอกจอกแต่เมื่อวานเนี่ย
อ๋อ อ่อมบักหอยลูกโดดหลายคัก เสียงทุก
หือ บักหอยเป็นหยังก่อ
ลูกโดด
อืม
กระโดดเข้าปากแล้ว
แยกไม่ออกนะสีเขียวเหมือนกัน
เออ อยากบอกระหว่างลูกโดดกับ
ตำแซ่บเลยครับ
อันนั้น
ร้านนี้
ร้านผักกวางตุ้ง
บักหอยจักเอามาได้ดอก
ภาษาตรงข้ามร้านเขาอะตรง
เราเรือเขาบอก
ราคาข้าวก็คือเหมือนเดิม ส้มตำ50 ข้าว20อันนี้70วันละ90หาไปโหลดเงิน ผู้ใดว่ากรุงเทพบ่มีดี คันบ่ดีก็คงบ่มาดอก ก็แสดงว่ามีดีเนาะจั่งมาเนาะแม่นบ่ ทุกหม้องก็มีดีมีชั่วธรรมดา
เออ
อยู่บ้านก็ดีอยู่แหล้วบ่มีกินมันก็บ่ดีเนาะ
นาราแม่ง ยิ่งผอมยิ่งสวยมา
บักหอยจูบครับเอ้ย
ใส่อีบาตี้เหรอศัลยกรรมเยอะจนหน้าพัง
เนาะ
อืม
สดมันก่อนเด้อ
ไม่เห็นมันถอดจมูกออก
โอ้นัวดีมากเลย
มันบ่เห็นหน้าใหม่
ร้านน้อง น้องหยังก่อ
ยังไม่อันนี้
น้องใบบัวบ่
มันถอดออกแล้วมันยังไม่ได้ใส่มันยังไม่ได้ใส่มันพักงาน
อืม
สวยสิ
อืม
ว่าตอนนั้นประกวดอะไรวะ ประกวดอะไรนะที่เป็นอันเนี้ยมิสทิฟฟานี่อะ
กินผู้เดียวดูดมือได้เด้อครับเด้อ
มันยังสวยอยู่เลยตอน
หอมมะหอย20 บาทเขาเจ้าก็ให้บักหลายหนึ่งเดะ บักหอยก็บ่แม่นโลละถูกถูก ช่วงนี้ก็งดกินเหล้ากินยางดนี่กันเด้อ ชุมนุม ก่อนหน้านี้เพื่อนที่ทำงานข้างข้างผมเขาเจ้าก็เป็นเดะโควิด แต่ว่า ก็บ่มีไผเป็นหยังเป็นแค่คนเดียว
แล้วต้องหาแม่คนเป็น
แต่ปัจจุบันหายแล้ว หายกลับมาทำงานเดะ บ่แม่นหายจากโลกนี้เดะ วันหยุดจั่งซี้ก็บ่อยากไปไสดอก ย้านโควิด ขนาดอยู่บ้านเองอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกเราก็เป็น
โควิดที่ต่างจังหวัดด้วย
บักหนึ่งก็เมืองอุบล อุดร ขอนแก่น โคราช บุรีรัมย์ เป็นเบิด เฮ้ย เฮ็ดจั่งใด ก็ต้องระมัดระวังเอามันเป็นโรค หล่นปานไก่เป็นห่าเนาะ ป่วนป่วนเปี้ยนเปี้ยนมัจจุราช อืม อร่อยครับ อร่อยมากๆ
ทำไมไม่ฟังเสียงเลย
จ้ำน้ำมันเบ๊ะ
ไม่ทำเสียงดูดเลยโคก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 
อิหยังครับ จ่มอิหยัง
ทำไมต้องทำเสียงให้อร่อย
เอ้า หยุดบักหอยสิไปออมปากอยู่มันก็บ่แซ่บแหล้วเนาะ
โบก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  ที่ไม่ชอบกินหอยเพราะว่าที่ว่ามันกินลำบาก มันได้กินน้อย
ของแซ่บอยู่กับผู้มัก โอ้ แซ่บอยู่เดะ โดนโดนได้กิน ที่จริงอยู่ในกรุงเทพอะ ของอาหารอีสานหลายกว่าอยู่บ้านอีก อืม
จำตอนปีที่หอยเชอรี่เข้ามาประเทศไทยครั้งแรกได้ปะ คนก็โวยวายว่ามันมากัด ฆ่ากัดอะไร ก็เรากินน้ำ
ว่าถ้าคนมันไม่เมาอะไรสักอย่างมันถ้ามันหงายหลังตกเรือมันต้องพยุงตัวเองรอดแล้วสิ
ไผครับ
มันว่ายน้ำเป็นไอ้แตงโมอะ
ใช่ที่ว่ามันเมา
เอ้า
ไม่เมา
มาไหว้กัน
เมาเมาเหล้าก็ยังพอลุ้นนะแต่ถ้าเมายานี่อีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
เมายา
เอ้า มาเว้าออกไลฟ์สดไปทั่วแท้บัดนี้
ก็ไม่รู้มันเล่นยากันหรือเปล่า
เอ้า
น่าจะ
ไม่เขาไม่น่าจะเล่นหรอกมั้ง
โอ้ย แก๊งนางแบบ
ระดับ
เมื่อก่อนเออ มีเหรอมันจะไม่เล่น
ใช่
บ่ดอกมั้งครับ
แต่เจ้าหน้าที่ยังบอกอยู่เลยว่าเรือที่มันไปเขายังไม่ให้คน
บ่ดอกมั้งครับ อย่าเว้าบาปเขาเจ้า
มันบอกเขาเมาเหล้านี่มันลงน้ำน้ำเย็นๆมันก็สางเลยเว้ย
น้ำมันเชี่ยวแหละครับผม
เที่ยวก็เลยว่ายน้ำ
ก็เลยรีบตัก เพราะฉะนั้นไปทางรถทางเรือก็ระมัดระวังเนาะ อ่า น้ำตำบักหุ่งนัวนัว
ถ้าไปก็กินส้มตำ
ครับ
ดูแข่งกัน
อื้อหือ
ระวังมันหลุดลงคอ
แกงหอยมาเหรอ
เอาลิ้นแบบอันนี้ดันไป
พี่จะถ่ายคลิป รูปแรกคลิปว่า
ถึงจุดดังได้
มันบ่ออกว่ะ มันไม่ออก
อย่าระวังมันหลุดมันหลุดลง
ไม่จิ้มแค่วแล้วหนีหรอก
ค่อยออกดีอยู่เดะล่ะ อิหยังครับ
มันกันเขาเบียร์ป่ะ
ช่วงนี้ระวังหลายแนวเทิงโควิด โอ้
โอ้ดูน้ำดิ โอ้เป็นตาย่านเลยพี่น้อง
โอ้ ทำยังไง
เออแล้วบ้านเรือนประชาชนก็อันนี้ได้นะดู ไปขึ้นอยู่ท่าใดโมเอ้ยตื่นนอนไป
อืม เอ้า
มันบอกคุณสางเมาตื่นมาอะไรกันวะ เบอร์โทรเต็มเลย สงสัยเขาติดต่องานด้วย
แต่คนโบราณเพิ่นว่าเอิ้นใส่หม้อนึ่งเด้อ
ตื่นเช้ามาสงสัยมีคนติดต่องานเกิดอะไรขึ้น
เอิ้นใส่หม้อนึ่งสมัยแต่เก่า
ตายแล้วแหละที่ว่าไม่เหลือ
สมัยแต่เก่าแม่ใหญ่ เพิ่น แม่เพิ่นเว้าให้ฟังว่าแม่ใหญ่เฒ่าแม่ใหญ่ทวด
รออย่างเดียวรอขึ้นอืด
อ่ะหมอปลาบังดูมันยังมีชีวิตอยู่วะ
แม่ใหญ่เฒ่าแม่ใหญ่ทวดเพิ่น
เป็นท้องนะพึ่งไสยศาสตร์แล้วตอนนี้
แม่ใหญ่
ว่าน่าจะจุดธูปอยู่หรอกนะ
โอ๊ย จูดก็พอปานนั้นล่ะ อยู่บ้านเฮ็ดมานักต่อนัก ก็ว่ามุดไปอยู่หม้องหั้นหม้องนี้แล้ว สรุปแล้วตายลงหม้องนั้นน่ะ ผู้ตกอยู่บ้านน่ะ หม้องน้ำแก่งมันไหลน่ะ
ข้าวก็ยังทำไม่ได้
กินฝอยทองมาก่อนแล้วกัน
อืม ระวังฟักบัว
อ่ะต่อ แตงโม
มาจากที่
ตรงกลางระหว่างเลย
กินไหม กินไหมจะดูดให้กิน
บอมเด็กเนาะไม่สูง ไม่สูงเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
วันนี้ <laughs> พูดไม่ค่อยเยอะเพราะว่า <laughs> มูจูบอย่างเดียว
อยู่บักหอยอย่างเดียว
ฟังจากเสียงถูกแล้วน่าจะมัน
ผู้ใดจูบเก่งไม่จูบให้เด้อโอว่าบ่ออก
เอาพี่ดามาจูบให้
โอ้ยาเถอะ ยากหรือกัดหน่วยมันโดดนี่
ใส่ไม่ได้
ฟันโคตรแข็งเลย
เรียบร้อยกัดหน่วยแล้วครับ
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลย ได้อะไร
ยำหัวเปลือกไว้
ปูนอ่ะหินปูน
แคลเซียม
แคลเซียมเออ
มื้อนี้ก็เขาเจ้าก็เฮ็ดงานไปนำเว้าไปนำ
อันนี้มันเสียงอะไรวะ
แซ่บ บ่ออกติบ่ออกหรือออกมา อือฮึ บ่ออกหรือ กัดเปลือกสิครับ
กัดเปลือกบัก
เขี้ยวหมา คุณแม่เคยกินอ่อมบักหอยบ่ครับ
อ่อมหอย
คุณแม่ป้า อุ๊ยคุณแม่ซื่อๆบ่มีป้า แซ่บ โรคภัยมาเฮ็ดตัวอ่อนแอมันติดเราก็ต้องเฮ็ดตัวแข็งแรงไว้เป็นก็ว่า รักษาเท่านั้นล่ะ ถ้าเราระวังแล้วมันเป็นก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็ระวังดีอยู่เดะล่ะอยู่นี่ก็ดาย กินแอลกอฮอล์เติมมันเลย ช่วงนี้คนก็ตายหลายหลาย
ก็ทดสอบบินแอร์ บินแอร์ที่จะบอก ไม่ส่งให้เอง
โอ้ยแซ่บ อืม เยยุ้ย ดูดิอร่อยอ่ะ
ต้องใส่ไมค์ด้วยนะถึงจะได้ยิน
อืม โอ้ยซ้ำนี่ก็หูแตกแล้ว อืม แล้วก็ซดตามหนึ่งคำ โอ้ย เผ็ดแล้วพี่น้อง อ่าฮ่าฮ่าเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด
แซ่บแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
อืม เผ็ดแน่แสบน้ำ
ป้าแต่แปลหน่อยได้ย่างปลาคอตำบักหุ่ง แต่เสีย
เอานี่เหรอน้องอันช่องอันนั้นอ่ะเอามาออกกล้องเหรอ
มันได้ซ้อมให้น้องเพิ่น
เดี๋ยวผมไปเอาของหวานกันเลยครับ
อืม
ไปแบบเร็วเลยซ้อมเพิ่นน่ะ
โห
แป๊บเดียวได้แสนเลย
เพจเราก็เอ้ยช่องเราก็เป็นล้านแล้วเนาะ
อ่านี่แล้ว เบากำเพิ่น
เผ็ด
เบากำ
อืม
ได้ค่ะ
บ้าก่อยไข่มดแดงเลยอีก
บ่าวใดก็เรื่องของเราเถอะ เผ็ดแหละพ่อแม่พี่น้อง เมนูแก้เผ็ดปีโป้ อืม เกลี้ยงตับ เต้ทดน้ำแถมน้ำอยู่เนี่ย คืออยาก บักหอยเสียอย่างเดียวอะหน่อยโพด
เชื่อค่ะ
อืม
เป็นยัง
พุ่ง
ใส่ล้อเข้า เขาไปสั่งอยู่ไหน
สีลมซอย10
โอ้โหสีลมโพูน
เย็นบอกบ่ได้ อืม เจอผู้รอดชีวิตหนึ่งลูก แซ่บครับทุกคน กินข้าวเที่ยง อยู่บ้านก็สิแซ่บกว่านี้กินหลายคนเนาะ ให้ไผไปซื้อล่ะให้ใครไปซื้อ
พี่จิ๋ว
พี่จิ๋วไปซื้อข้าวให้บ่มายามใดมาตอนไหน
เออก็มาเออสั่งไว้แล้วไงไปแค่ไปเอา
หืม ลูกค้ามาแล้วพะนะ
แปลกมากผู้จัดการที่ไปด้วยกัน ไม่ติดต่อคุณแม่เลย จนตอนนี้ได้ข่าวว่าเรือที่นั่งมาก็หนีไปแล้ว จับตัวไม่ได้
รวมกันค่ะ
รวมกัน
เอาจะฟ้าวไปปรักปรำเขาเจ้าแหมเนาะ มันต้องสอบข้อเท็จจริงเดะครับ ไปปรักปรำบ่ได้ เดี๋ยวเด้อบัดนี้ลูกค้าก็มาข้าวก็อยากกิน สี่สี่ 40,000 ยอดตัวละ15,200คูณสามก็ต้อง45600ไม่ใช่4,560จะบ้าเลย ผู้เปิดบิลเข้าไปกินข้าวอยู่นี่
เอาเข้าไปเอาด้วยเหรอ
ทั้งกินข้าวทั้งขายของเอาซุแนวอยากเงินก็อยากได้ อืม แต่ละมื้อก็กินหลายครับผม
จ้า
เพราะฉะนั้นต้องหาเงินหลายๆเด้
ที่รีเพสรังสิตคลองสอง
เอามาส่ง
รถติดจ้ะ ช่องสตาร์ทอัพกูอัพสตาร์ทอัพแล้วจ้ะ
กล้วย <coughs> โอ้ยสำลักแล้ว ขอโทษขอโทษ
เราบ่ทันได้อิ่มบ่เฒ่า
กินแล้วกับเมียได้ครับผม
ได้
วันนี้กินแกงหอยใส่ ส้มตำ ก็ตำหอยข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูปิ้ง แล้วก็แก้เผ็ดด้วย ปีเปิล ครับผมวันนี้ก็สิได้ หาเงินต่อได้บ่แม่นนอนเด้ สินอนจั่งใดมาหาเงินได้นี่ น้องทรายรออะไรน้องทรายรอหยัง
เหรอคะ
เขาสิมาส่งยามไหนเขาจะมาส่งตอนไหนเขาจะมาส่งตอนไหน
ไอ้ตัว ไม่จิ๋วก็มา
ของคุณแม่ก็รอข้าวบอกครับ
ไม่
ดีนะ
อ๋อฝากเขาไปซื้อฝากเขาไปซื้ออยู่ ผู้ใดว่างๆกะมาเด้อสาทรมากินข้าวนำกันแต่ว่าแยกพาเด้ เพราะว่ากินนำกันบ่ได้โควิดโควิด
20ไม่ถึง22
ปีโป้ ขนมดอกจอกนะครับ แล้วนี่ก็ตามด้วยกาแฟเด้โอ้กินหลายครับ
BTZ Token คือเขาไปไหนตอนไหนไปแล้วกูยังเรียนรู้วิธีเข้า Bitkub อยู่เลย
อาจจะได้ยินเสียงบ่นนิดนึงนะครับพี่เขาทำงานส่วนเราก็กินข้าวไป
โปรโมทไปด้วยเลย
อันนี้พี่กำลังดูอะไรอยู่ครับพี่ดา
โปรโมทเหรียญนี้
คือวิธีการแบบสมัคร Bitkub เข้า Bitkub อะไรเงี้ยแล้วก็การเทรดใน Bitkub
เหรียญเนี่ย
เพื่อที่ว่าจะแบบพื้นฐานมันจะแน่นปุ๊บเราก็จะเข้าใจในการจะเอาไปเทรด
พี่จะซื้อเหรียญอะไรครับ
เหรียญ yes
เหรียญเยด เหรียญอะไรวะเหรียญเยด
คือ
โอเคครับเดี๋ยว มื้อนี้จบส่ำนี้กันก่อนเดี๋ยวผมสิฟ้าวไปเฮ็ดงานต่อเพราะว่าเดี๋ยวเขาเจ้าสิเข้ามาเอาของเนาะครับเนาะ มื้อนี้จบส่ำนี้เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะครับมากินข้าวนำกันใหม่
คือมันมีช่วงที่มันปิดสมัครสมาชิกป่ะพี่กิ๊ก
สวัสดีครับ
Bitkub เนี่ย
มีครับ